เพิ่นจะออกประมาณจักโตครับ ประมาณ
ท้องแรกส่วนมากก็สิตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่ง
คันท้องสองก็สิสอง
โอ้
สองสามอ่ะสี่ก็มี
โอ้ประมาณนั้นบ่ครับออก
ครับสองตัวสามตัวนี่ตัวนี้ก็สิออกแล้ว
ครับ
ออกไล่ๆกันนี่แหละ
สมมุติว่าถ้าเป็นโต
วายนี่
สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับ พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาชมแปลงสวยๆอีกแปลงหนึ่งครับผม เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาหาเจ้าของแปลงเพิ่นเนาะให้เพิ่นแนะนำตัวครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขอแนะนำตัว
ครับผมก็ ไอชื่อปุ๋มครับ
ครับผม
ปอยิ่งเจริญฟาร์ม
โอ้ชื่อฟาร์มเพิ่นเนาะโอเคครับ
ซื้อฟาร์มผมครับ
นี่นะครับเจ้าของฟาร์มเพิ่นเนาะก็มา ส้มฟาร์มเพิ่นเบิ่งเลยครับ อู้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเลยครับ ตัวนี้จะเลี้ยงกบทั้งหอยใส่กันเลยแม่นบ่ครับนี่
ครับผม
โอ้เบิ่งทีเลยครับ เลี้ยงบักหอยนี่ได้ประมาณจักเดือนเนาะครับ
แบบ 2 เดือนครับ
เบิ่งว่าครับหอย2 เดือนเนาะ เบิ่งเลยกบนะครับนั่น
ครบกับประมาณ2 เดือนครับ2 เดือนกว่า
เพิ่นอยู่นำกันได้แบบ บ่อันนี้เลยแม่นบ่บ่กินบักหอยเลยแม่นบ่ครับ
ๆบ่ครับ
โอ้
บักหอยกะกินอาหารน้ำกบกินผักกินหญ้าให้ญ่ไวกว่า
โอ ครับผม
เฮามาเลี้ยงแบบเดียวๆ
ครับ ก็คือเฮา ให้อาหารอย่างหนึ่งได้สองอย่างแม่นบ่ครับโอ้ปุ่นครับเบิ่งไข่หอยเชอรี่เต็มอยู่ครับ
แม่นครับ
เดี๋ยวให้เพิ่นพาส้มฟาร์มเพิ่นเนาะพุ่นแหละครับย่างไปทางพุ่นก็ได้ ไปเบิ่งแหนแดงเพิ่น เบิ่งเลยครับแหนแดงเพิ่น แหนแดงคืองามแท้ครับผม เบิ่งเลยครับ เลย
อันนี้ก็ตักคู่มือครับมือละ4 โล5 โลตักให้หมูให้ไก่
โอ้ คือเฮาเลี้ยงไว้นี่เฮาเอาให้อาหาร
เป็นอาหารธรรมชาติบ่ต้องลงทุน
ทุกอย่าง โอ้ คือตัวนี้คือเฮาเอามาเลี้ยงไว้ประมาณจักซื้อมาที่แรก
ที่แรกอะขอเพิ่นมาหน่อยๆครับเพิ่นก็ให้มาหน่อยๆยุบมือหนึงนี่ล่ะ
ครับผมโอ้
ถ้าซุมื้อนี่ก็หลายล่ะ ก็ประมาณ2 เดือนเท่านั้นล่ะครับก็ได้หลาย
ครับผม
ไปหลายบ่อล่ะครับ
พี่น้องเพิ่นสนใจนี่ แบ่งขายให้เพิ่นได้บ่เนาะครับนี่
การ
สมมุติแบ่งปันเนาะ
ครับครับได้อยู่ครับ
เพิ่นอยากเข้ามาคือมาเล่นสวนอ้ายจั่งซี้เข้ามาได้แม่นบ่ครับ
ครับผม
โอ้ ก็ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยเด้อครับเด้อถ้าพี่น้องเพิ่นอยากแบบคืออยากได้แหนแดงอ้ายจั่งซี้นะ
ครับผม
ครับผม
เบอร์ก็
ครับผม ครับผม
082-656-0079
ครับผมชื่อครับ
ซื้อปุ๋มครับ
ครับผมชื่อปุ๋มเนาะ
ครับผม
ครับผมเบิ่งทีละครับพี่น้องเพิ่นก็อยู่ นำไร่นำสวนเฮาเนี่ยครับผม เบิ่งเลยพุ่น พื้นที่อยู่นี่จักไร่ก่อนครับ
ประมาณ3 ไร่
ประมาณ3 ไร่เนาะ
ครับ
เฮาก็เฮ็ดแบบผสมผสาน
ครับผม
โอ้เบิ่งปลา ปลานี่จะมีปลาหยังแน่นะครับนี่
ปลาอยู่นี่มันจะเป็นปลารวมๆมีคู่อย่างครับปลานิลปลาในปลาดุกปลาตะเพียน
เพราะว่า เพิ่นขายไสแน่นะครับนี่
ตอนนี้ผมก็เลี้ยงไว้เป็นอาหารในภายในครอบครัวเหลือผมก็ขายแล้วก็ผมก็ ขายลูกปลาพันธุ์ปลานำ
โอ้เจ้าจากใดก็คือมา
ครับ
ลูกปลาพันปลาน้ำอายได้เนาะ
ครับผม
ครับผม คือจังว่าอ้ายขายอยู่หน้าทางนำแม่นบ่ครับ
ครับผม
โอ้อยู่หน้าทางออกไปทางใดเนาะ
อยู่ไอ้บ้านโนนเพิงครับ
โอ้เพิ่นขายอยู่บ้านโนนเผิงนะพี่น้องเด้อ ทางกะ อุบลศรีเกษเนาะถนนใหญ่เลยครับผม
ครับผม ครับผม
ก็คือเนี่ยเห็นพระใหญ่ก็อยู่ตรงขามเลยเนาะ อยู่ประมาณ
อยู่ในหมู่บ้านนะครับ
คือเนี่ยมาเห็นเลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม คือแถวนี้ก็สิมีของอ้ายร้านเดียวเนาะอยู่หั่น
ก็มีของอีกเจ้าหนึ่ง
โอ้เพิ่นสิมีสองเจ้าเนาะ
มีหมู่คนอีกเจ้าหนึ่ง ครับผม
ครับผมเพิ่นก็เฮ็ดฟาร์มปลาคือกัน
ครับ
เบิ่งครับของเพิ่นก็เฮ็ด เบิ่งเลย ทั้งพุ่นก็จะเป็นกบคือกันแม่นบ่ครับ
ครับ
มาเบิ่งครับพาเพิ่นย่างเบิ่งเนาะ คือเลี้ยงกบนี่จะเลี้ยงยากบ่นะครับ
บ่ครับผมว่ามันเลี้ยงง่ายกว่าคุอย่างนะ
เลี้ยงกบเลี้ยงปลานี่
ครับ
เฮาได้ขายคู่มื้อแม่นบ่ครับ
ได้ขายคู่มื้อ อยากก็กิน
โอ้
บ่อยากเขาก็ขาย
เหลือกินเฮาก็ขาย
ได้กินเขาก็ขาย
โอ้ประมาณนั้นเนาะ
เพราะว่าก็ได้ขายเรื่อยๆครับนี่ก็มีผู้มาซื้อคู่มื้อ ก็เพราะมีรายได้พอเดี๋ยว มาจุนเจือครอบครัวพอ อัน บ่ต้องดิ้นรนเฮ็ดงานในกรุงเทพคือแต่กี้นะ ซุมื้อนี้มันก็อยู่ยากอะ
ครับผม
หันมาพึ่งเกษตรดีกว่าผมว่านะ
ครับ คือกรุงเทพอยากมาเฮ็ดคืออ้ายนี่เฮ็ดบ่ยากแม่นบ่ครับ
เฮ็ดบ่ยาก
โอ้ก็แนะนำอยาก คืออยากมาอยู่บ้านๆจังซี่เนาะ
มาโลดครับผมยินดีให้คำปรึกษาซุคนครับ
โอ้ครับ คือสมมุติว่าเพิ่นอยู่กรุงเทพโอ้อยากหวนกลับมาอยู่บ้านแล้วก็อยากมาเฮ็ดคืออ้ายนี่ คือเพิ่นอยากเข้ามาเล่นนำแล้วก็ อ้ายแนะนำเพิ่นได้เนาะ
ได้
โอ้ได้ครับ
ผมให้คำปรึกษาได้หมดแนะนำได้ครับ
ก็มีเบอร์โทรอยู่นะครับเนาะ
เบิ่ง ครับผม
ครับ
เบิ่งใครบอกหอยเชอรี่นี่
คุณพี่น้องมาอยู่แบบคือ อ้ายเพิ่นนี่ก็ดีครับเบิ่งติล่ะครับเพิ่นอยู่บ้านโนนเผิงเด้อพี่น้องเด้อ บ้านโนนผึ้งครับ เบิ่งเลยครับ เฮ็ดเกษตรผสมผสาน เลี้ยงกบเลี้ยงปลาพี่น้อง เบิ่งเลยครับ กบบ่อนี่ประมาณ จักเดือนเนาะครับ
อันนี้ใกล้สิ2 เดือนแล้วครับ
โอ้ คือเขาจับขายเป็นโลเลยบ่ครับ
ครับตัวนี้คือเฮ็ดกบเนื้อ
กบ เนื้อเนาะประมาณโลจักบาทเนาะครับอ้าย
กบกลุ่ม เพิ่นก็ขายปลีกอยู่โลละ100ครับ
โอ้นี่เด้อครับพี่น้อง
มีพี่น้องเพิ่นมาซื้อ เฮ็ดกินเฮ็ดหยัง
คือเขาขายฮอดลูกกบแม่นบ่ครับ
ครับผม
โอ้กบลูกเพิ่นก็ขายได้พี่น้องเด้อ มาเลยครับมาเล่นนำอ้ายเพิ่นแวะมาเล่นนำอ้ายเพิ่นได้ เบิ่งเลยครับ บ่าวน้องกับพาพี่น้องมาชม สวนเพิ่นครับผมสวนเกษตรเนาะ เบิ่งเลยครับเลี้ยงกบเลี้ยงปลา นี่ก็เป็นเจ้าของฟาร์มเพิ่นครับ
เฮ็ดง่ายๆครับ
เบิ่งเลยครับ
เฮ็ดให้มันได้สองอย่างสามอย่างในบ่อเดียวกัน
ครับผม นี่แหละครับผม เป็นปลาดุกเป็นปลาดุกหยังเนาะครับอ้ายนี่
ปลาดุกอุยครับ
โอ้เป็นปลาดุกอุยบิ๊กอุยครับผม
บิ๊กอุย
ตัวนี้คืออยากได้แล้วก็ รุ่นนี้จะเป็นตัวละจักบาทเนาะครับ
รุ่นนี้ขายเป็นกิโลครับ
โอ้เพราะว่าใหญ่แล้วเนาะ
ครับ
เป็นรุ่นน้อยเฮาก็ขายมีแม่นบ่ครับ
รุ่นน้อยก็มีครับ
เป็นพวก ตัวละบาท2บาทจังซี่แม่นบ่ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวให้เราเบิ่งมุมนี้ก่อนครับ
ครับครับ
ทั้งนี้คือจังเห็นไข่หอยเชอรี่นำครับ
ก็เลี้ยงหอยเชอรี่ใส่น้ำครับ
โอ้ปลาดุกนี่บ่กินหอยเชอรี่แม่นบ่ครับ
บ่ครับ
อยู่นำกันได้เลยแม่นบ่ครับ เบิ่งทีละครับอ้ายเพิ่นก็เฮ็ดแบบ ธรรมชาติกลมกลืนเนาะเพิ่นก็อยู่ สวนอยู่ฟาร์มนี่ประจำเลยแม่นบ่ครับ
ครับผม
โอ้นอนอยู่พี่เลยเนาะ
นอนอยู่พี่เลย
โอ้ครับเบิ่ง นี่ครับเพิ่นก็ อยู่ทรงอยู่พี่น้อง ทางพุ่น คือเฮ็ดบ่อผายางนี่เบิดงบประมาณเท่าใดเนาะครับนี่
บ่อนี่ก็ซื้อพยางกับม้วนหนึ่งพอดี30เมตรกับ900
โอ้900เนาะ
ราคาเพิ่นดูดให้ก็ประมาณ500-600นี่ล่ะ600นะครับ
ครับครับครับประมาณพันกว่าเนาะ
ครับ
เฮ็ดบ่อยาวเด้พี่น้องพุ่นยาวสุดเลย ถ้าบ่อซ้ำนี่สามารถเลี้ยงปลาได้ประมาณจักพันเนาะครับอ้าย
บ่อซ้ำนี่ก็ 2,000 ก็ใส่ได้สบายครับ
2,000สิบ่แออัดเกินเนาะ
ปลาดุกเลี้ยงแออัดได้ครับบ่คือปลานิลบ่คือปลาดุกมันสิมักอยู่เป็นหมู่เป็นฝูงเป็นแออัดกันได้นะ
สิพอดี โอ้ คือซ้ำนี่เราสามารถเลี้ยง 5,000 6,000 ก็ได้
ครับ แต่ว่าอัตราการใหญ่มันสิใหญ่ช้าแหน่จักหน่อย
เพราะว่า โอ้บ่คือเราเลี้ยงน้อย
แม่น
ถ้าเราเลี้ยงน้อยนี่จะได้
ครับ
อันนี้ดีกว่ากัน
ครับคันปลามันบางมันก็ใหญ่ไว
คือเลี้ยงหลายก็ได้แต่ว่าหาก จะใหญ่ช้า
แม่น
จะได้ถ้าเราเลี้ยงน้อยแต่ว่าจะใหญ่ไว
แม่นแม่น
โอ้มันเลี้ยงได้หลายเนาะ เบิ่งครับพี่น้อง ก็เป็นตาเบิ่งดีครับ แต่ว่าเลี้ยงแพะนำแม่นบ่ครับ
ครับผม
โอ้เดี๋ยวจะ
คือว่าตัวนี้นี่ผมก็ความคิดผมคือว่าเฮ็ดกั้นแพะไว้แพะมันสิย้านน้ำมันสิบ่ข้ามไปกินหญ้าฝั่งนั้น
อ๋อ
ก็เลยว่าได้โอกาสกั้นแพะแล้วก็คือว่าหาสิ่งที่มันสิมันได้ประโยชน์ใส่น้ำมันนะ ก็คือว่าเอาปลาเอาหอยมาปล่อยไว้เฮาก็
ครับผม
มีน้ำกั้นแล้วก็มีไอ้ปลามีหอยมีน้ำหนีน้ำ
โอ้ครับ
ก็ได้ประโยชน์หลายอย่าง
ครับครับ ระบบน้ำนี่อ้ายเฮ็ดจั่งใดเนาะครับบัดน้ำ
น้ำก็ ผมบ่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำ เพราะผมสิเปิดแต่ว่าผมสิเปิดน้ำเติมเรื่อยผมสิเติมน้ำเรื่อย
ครับ
แล้วก็ไอ้ พายางนี่ แล้วหมองผมก็สิไปเจาะรูมันไว้ให้น้ำมันซึมไปกับดินนั่นนะ
โอ้คือเราจะให้น้ำระบบซึมใส่
แม่น
ให้พวกผักเรากินได้เลย
บัดยามนั้นก็ปิดไว้จักหน่อยเอาดินเอาหยังปิดไว้มันก็อยู่
ครับเฮ็ดแบบง่ายๆจั่งซี้เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมอ้ายเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้เนาะครับเนาะ แต่ว่าน้ำอ้ายนี่ใช้เป็นไดหรือใช้แผงโซล่า
ตอนนี้ยังใส่ได้ยังแผงโซล่ากำลังคิดอยู่ครับกำลัง
โอ้กำลังจะ
ศึกษาอยู่
ในอนาคตเนาะ
ในอนาคตนี่แหละไวๆนี่แหละ
ครับผม เบิ่งครับพี่น้องอ้ายเพิ่นก็ยังใช้แบบน้ำฝนแหน่ไดนำเนาะแต่ว่าส่วนมากเพิ่นก็ใช้
ครับ
น้ำไดพี่น้องแต่ว่า ในอนาคตเพิ่นก็จะใช้แผงโซลาร์เซลล์ ตรงนี้แหละเนาะ เดี๋ยวก็จะให้อ้ายเพิ่นพาย่างไปเบิ่งแพะเพิ่นเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งเลยครับผม นี่ครับแพะอ้ายเพิ่นเนาะ คิดจั่งใดครับอ้ายคืออยากเลี้ยงแพะนะครับผม
ที่แรกผมก็ว่าสิเอามากินหญ้าในไร่หญ้ามันหลาย
โอ้หญ้าหลายเฮาก็แทนงัวอะไรจั่งซี้แม่นบ่ครับ
ผมก็เอามาสองตัว
ครับ
มาสองตัวเลี้ยงไปมันก็ ตาหักดีผมก็เลย
โอ้
เอากลับมาอีก สองสามแม่ไปมามันก็ออกลูกออกเต้าอยู่นี่ก็เป็นอยู่นี่ก็3 ปีกว่าแล้วครับผมก็เลี้ยงมาได้ 3 ปีกว่า
ครับผม ครับ คือถ้าเฮาขายนี่ขายจั่งใดเนาะครับบัดแพะเฮา
ขายเป็นโตขายเป็นกิโลก็มีพ่อค้ามารับซื้อเป็นกิโล
โอ้เพิ่น
คือจังเฮา ขายหมูเนี่ยครับ
คือเฮาเลี้ยงใหญ่แล้วบัด เพิ่นก็เข้ามาซื้อเลย
ครับว่าจะโทรไป
โอ้
ตีแต่บ่มีขายให้เพิ่น
ครับ อยู่ประมาณนี้ดูแลยากบ่เนาะครับอ้ายแพะ
กะบ่ยากกับบ่ง่ายครับก็ว่าแต่ว่าผมว่ามันง่ายกว่างัวแล้วมันก็กินหน่อย
ก็จังเห็นเพิ่นออกลูกนำครับอ้าย
อันนี้ออกมื้อเช้านี่ครับ
ครับเบิ่งครับ
ลูกเพิ่นนอนอยู่
เบิ่งพี่น้อง
นั่นๆๆกำลังตื่นแล้ว
เบิ่งพี่น้อง กำลังตาหักเลยครับพุ่น
ออกมื้อเช้าครับแม่สาวเด็กตัวหนึ่ง คันท้องสองสิอยู่สอง
โอ้
สิประมาณสองมันสาม
เพิ่นสิออกประมาณจักโตครับประมาณ
ท้องแรกส่วนมากก็สิตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่ง
คันท้องสองก็สิสอง
โอ้
สองสามอ่ะสี่ก็มี
โอ้ประมาณนั้นบ่ครับออกประมาณ
ครับ
ท้องหนึ่งจะออกประมาณ 2-3 ตัวก็มี
ครับ
โอ้เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ก็เป็นตา
ตอนนี้ท้องตัวนั้นก็ท้องก็ใกล้สิออกแล้วครับตัวนั้น
ครับผม
สองตัวสามตัวนี่ตัวนี้ก็สิออกแล้ว
ครับ
ออกไล่ๆกันนี่แหละ
สมมุติว่าถ้าเป็นตกโตนี่จะเป็นโตละเท่าไหร่นะครับ
วาย สมมุติว่าตัวแม่นี่ก็สิประมาณอยู่ 4,500 ครับ
โอ้โตหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม
ก็แล้วแต่ตัวใหญ่ตัวน้อย
เบิ่งทีละ มันก็แล้วตั้งแต่เฮาจะ
แล้วแต่พันธุ์มัน
แล้วแต่พันธุ์ มันจะเป็นพันธุ์หยังเนาะครับ
อันนี้เป็นบอผสมครับ
โอ้เป็น
ตัวนี้เป็นลูกผสม
ลูกผสม ครับผม ก็จัดการดูแลบ่ยากแม่นบ่ครับ
ครับ
โอ้เพิ่นนอนอยู่จั่งซั้นเลยบ่ครับ
นอนข้างคอกก็ง่ายๆครับเพ่พังหมด
โอ้เบิ่งตินะครับ
<laughs> นอนง่ายๆ
นอนแบบบรรยากาศธรรมชาติบ้านเฮาเลยครับ เบิ่งพี่น้องเพิ่นอ้ายเพิ่นก็เฮ็ด เทิงเลี้ยงเทิงกบเทิงปลาเทิงแพะพี่น้องเบิ่งติแหละครับผม รายได้เพิ่นเนาะเพิ่นก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้อ้ายมาเฮ็ดอยู่นี่ประมาณจักปีแล้วครับ
ผมเริ่มมาเฮ็ดกบเฮ็ดปลาอยู่นี่ก็ประมาณ 7-8 ปีแล้วครับ
โอ้เบิ่งเด้อครับพี่น้องอ้ายเพิ่นเริ่มมาเฮ็ดอยู่ 7-8 ปี ก็ถือว่าเราเฮ็ดออกมาแล้วผลตอบรับดีแม่นบ่ครับ
ครับผม
คือเราก็จะได้แบบ มีเวลาได้หลายอย่างเนาะ
ครับ
ครับ คือว่างจากเฮ็ดนี่แล้วเราก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นได้แม่นบ่ครับมาให้อาหารพวกแพะพวกหยังนี่
ได้ครับ ครับ ปกติคันหน้าแล้งผมก็ไปหารับจ้างยามมื้อเช้าก็หาหญ้ามาให้แพะ ผมก็ไปหารับจ้างรับหยังได้สบายนั่นนะ
ครับผม
คันมีงานผมก็ไปเฮ็ดงานจั่งซี้
ก็คือดูแลบ่ยากเลย
ครับ
ครับผม เบิ่งเด้อครับ ตัวผู้จะเป็นตัวผู้แม่นบ่ครับตัวผู้ประมาณจักโตเนาะอยู่นี่
ครับ โอ้ตัวผู้หลายตัวที่ปล่อยออกอยู่
ครับ เบิ่งครับพูนเบิ่ง เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมลูกปลาของอ้ายทางพุ่นนำเนาะ
ครับผม
ตัวละจักบาทเนาะครับนี่
รุ่นนี้ก็สิประมาณบาท50
โอ้เบิ่งพี่น้องบาท50เบิ่งครับ ตัวละบาท50อยู่นี่จะมีปลาหยังแหน่ครับ
ที่นี่ก็สิมีปลาดุกปลาตะเพียนปลานิลครับ
โอ้ คือจะมีหลายปลา
แต่ว่าบ่ผมบ่ได้ขึ้นไว้มื้อนี้ ปลาตะเพียนผมก็เอาใส่กระสังไว้
ครับผม คุณครับเพิ่นมา ส้มเบิ่งปลาอ้ายเพิ่นเนาะ
มาซื้อปลาค่ะมาซื้อปลา
<laughs> เพิ่นมาซื้อปลาพูนมึงติละพี่น้องเพิ่นมาอุดหนุน ซื้อปลาครับ
ปลาดุกไปเลี้ยงค่ะ
พูนครับแฟนเพิ่นเนาะหวัดดีครับเอื้อยครับผม นี่ครับ
เขาตอบแล้วบ่
ตัวนี้ก็เป็นปลาตะเพียนครับผม เป็นลูกปลาตะเพียนรุ่นนี้ ขายจังใดเนาะครับ
ลูกนี่ก็บาทกว่าครับบาทเศร้าเบ้ยบาทเศร้าบาท10ตังค์นี่แหละประมาณนี้แหละครับตัวใหญ่แหละครับ
ครับผม
รอดตายสบายแหละ
คือเขามาหาอ้ายนี่ได้เบิดคู่ปลาเลยแม่นบ่ครับอยู่นี่
ครับครับ
อยากได้ปลาหยังกะ โทรมาก็ได้เนาะ
ครับผม
ครับโทรมาก่อนแล้วก็แพ็คได้เนาะ
ครับผม
เพิ่นครับ
โทรมาสอบถามได้
โทรมาแบบคือจะมาปรึกษาอ้ายเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังได้เบิดทุกอย่างแม่นบ่ครับ
ครับผม
ครับ นี่นะครับเพิ่นมาปรึกษาอ้ายเพิ่นได้ ตลอดเลยครับ โอ้ครับ อยู่แบบนี้ก็มีความสุขดีเนาะครับเนาะ
ครับผม
เบิ่งอยู่นำไร่นำสวนนำนาเฮา ตื่นเช้ามากะนี่ครับเลี้ยงแพะเลี้ยงนี่ อ้ายเพิ่นก็ มีหม่องขายอยู่หน้าทางนำเด้อพี่น้องเด้อหาพี่น้องผ่านไปศรีเกษหรืออุบล ก็จะเห็นของอ้ายเพิ่นครับผม ถ้าเฮาไปทางพี่ก็อยู่ขวามือเนาะมาจากอุบลก็อยู่ซ้ายมือครับพี่น้อง นี่แหละครับผม นี่แหละครับผมมื้อนี้ก็พามาชม ฟาร์มปลาของอ้ายเพิ่นฟาร์มสวยๆเนาะบ่าวน้องก็เก็บ ฟาร์มมาฝากครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวน้องก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆครับผม เอาไว้พ้อกันกับบ่าวน้องคลิปหน้าครับสวัสดีครับ